อ่ะโอเคครับ ก็กลับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมในแก๊สซี่คุงกันนั่นเองนะ วันนี้ก็อยู่กับผมกันในคลิปที่มีชื่อว่า สอนเขียนระบบ stat นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ stat แนววันพีนะ เป็นแบบ stat เงิน stat อะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าวันพีนี่มันมีคนสอนเยอะแล้ว ก็ไปดูพี่มิฮาโน่ได้นะเขามีสอนอยู่ ในนี้ผมจะมาสอนเขียนระบบ stat เงิน พร้อมกับ ระบบ save หรือเปล่าวะ ไม่รู้ดิ <laughs> แม่งโคตรเหี้ยเลย โอเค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  อ่ะ วันนี้ผมก็จะมาสอนเขียนระบบ stat นั่นเอง แล้วก็อื่นฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะ เพื่อไปถึงฝั่งฝันดวงดาวไปเลย เอาวันนี้ผมก็จะมาสอนเขียนสคริปต์กัน ก่อนอื่น เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับ ไอ้เจ้านี่ก่อน มันคืออะไร ไอ้เจ้านี่ก็คือ Server Script Service นั่นเอง มันก็คือแบบเป็นสคริปต์ของเซิร์ฟเวอร์ในเกม ก็ประมาณนี้ง่ายๆ อธิบายสั้นๆ แล้วก็ Server Store เนี่ยสองอันเนี้ย ข้อดีของไอ้สองอย่างเนี้ยมันคือไอ้นี่เว้ย ถ้าเรากดเล่นใช่ไหมอ่ะ ถ้าเรากดเล่น เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ สมมติไอ้สองอย่างเนี้ย ถ้าเรากดเล่นใช่ไหม ไอ้สิ่งของที่มันอยู่ในภายใต้พวกเนี้ยมันจะหายไปทั้งหมดเลย โอเคนะ โอเค ก็มาทำการเขียนสคริปต์กันเลย ก็เพิ่มไอ้นี่ไป ไอสคริปต์เงินเนี่ยเราสามารถยัดไว้ใน workspace ได้ แต่ อันที่เดียวไว้ในนี้ดีกว่าเนาะ เอาไว้กันแฮ็กก็ประมาณนี้ ก็เป็น hello world อะไรก็ช่างแม่งไปเถอะ Ctrl A แล้วก็ลบทิ้งไป ก็เขียนตามผมเลยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่ game dot players โอ้ยเฮีย player เอ้ย เขียนใหม่ game dot player dot แล้วผมค่อยอธิบายอีกทีนึงแล้วกัน player added จุด connect function plr อ่ะ มาตรงนี้ก่อน ไปที่หลังตรงนี้ วงเล็บตรงนี้ ตัวสุดท้าย โอ้ กูอยากจะบ้าตาย นี่เอา กูสตรีนกูแล้ว แม่งเล่นกูไล่เนี่ย เออ นี่ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไร ไอ้นี่ก็คือเกมนั่นเอง เกมก็ตรงตัวเลยเกม อันนี้ก็คือ player player อันไหน มันก็คือ player ไหน นี่มันก็คือ player ตรงนี้ นี่เลย นี่มันก็คือ player ตรงนี้ ส่วน player added คืออะไร player added นี่ก็คือ ถ้า player เข้ามานั้น อันนี้ก็คือแบบถ้ามีผู้เล่นเข้ามานั่นเองทำให้มันเชื่อมกับฟังก์ชัน plr plr นี่คืออะไร plr นี่ก็คือทั้งหมดนี่นั่นเอง plr นี่ก็คือ player ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการเขียนตรงนี้ต่อเลย Local local คืออะไร local นี่ก็คือ ท้องถิ่นพื้นที่บริเวณ รอบๆตรงนี้ Local สมมติเราต้องการให้ local จะสมมติเราจะต้องการ หรือว่าแปลตรงตัวก็คือตัวแปรนั่นเอง หรือว่าเราจะให้ตัวแปรนี้มันชื่อว่าเท่าไหร่ ชื่อว่าอะไรดี ตัวแปร cash ตัวแปร cash ที่แปลว่าเงินนั่นเอง แล้วให้ตัวแปร cash มันเท่ากับอะไร อันนี้ถ้าเราเขียนมาอย่างนี้คือไม่ได้หาแล้ว มันก็คือเรากำหนดตัวแปรมาแล้ว ให้เราเขียนตามนี้ instance dot new instance dot new คืออะไร อ้าวเฮียลืมตัว s โทษที โอเค instance dot new คืออะไร instance นี่ก็คือการ มันก็คือการกดบวก การกดบวกของช่องต่างๆเนี่ยไอ้พวกกดบวกเนี่ย มันก็อารมณ์คล้ายๆกับไอ้ instance new มันก็คล้ายๆอารมณ์คล้ายๆกับการกดบวกนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้ง่ายๆ instance dot new แล้วก็ให้เรามาพิมพ์วงเล็บตรงนี้ต่อ แล้วก็เติมเครื่องหมายคำพูด ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร ผมจะเรียกว่าเครื่องหมายคำพูด ให้เราเพิ่มสิ่งที่มีชื่อว่า folder หรือที่แปลว่าแฟ้มนั่นเอง มันก็คือแปลว่าแฟ้มหรือโฟลเดอร์นั่นเอง แฟ้มเอกสารอะไรประมาณนี้ แล้วก็เติมเครื่องหมายลูกน้ำไป แล้วก็เว้นวรรคมาหรือว่าจะไม่เว้นก็ได้ แต่เว้นแล้วกันเพื่อความสวยงามแล้วก็เขียน plr ไป อธิบายกันต่อ โฟลเดอร์นี่ก็คืออย่างที่ผมบอกไป ส่วนลูกน้ำนี่คืออะไร ลูกน้ำนี่คือการกำหนดว่ามันจะเริ่มกำหนดแล้ว ถ้าเราพิมพ์ลูกน้ำคือ เราจะเริ่มกำหนดว่าเราจะให้มันไปใส่ในไหน อันนี้เราก็จะให้มันไปใส่ใน plr นี่ก็คือ player สมมติเราเขียนสคริปต์นั้นแล้วเรากด run ใช่ไหม มันก็จะเป็นการกดบวกโฟลเดอร์ไปนั่นเองเนี่ย สมมติโฟลเดอร์ใช่ไหม instance new folder นี่ ก็ใส่เข้าไป นี่คล้ายๆอย่างนี้เลย มันก็จะเป็นการใส่โฟลเดอร์เข้าไปเลยประมาณนี้ โอเคนะ ผมขอ Ctrl Z ก่อน เอ้า มันไม่ลบให้กูวะ ช่างมันเถอะ โอเค เข้าเรื่องกันต่อ มาเขียนกันต่อเลย แล้วก็เขียนตัวแปรไปว่า cash โอ้ย กูอยากจะบ้าตาย cash อ่ะ dot name เท่ากับ ไอชื่อนี้มันคืออะไร อ๋อ ใช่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  ไม่ใช่มันเถอะ ผมไม่อธิบายต่อดีกว่า ไอ cash dot name นี่คืออะไร cash dot name นี่คือชื่อโฟลเดอร์ แล้วให้ชื่อโฟลเดอร์มันเท่ากับ ภาษาวิบัติ เราใช้ชื่อโฟลเดอร์มันชื่ออะไร ก็ชื่อว่า leader ถูกปะวะ stat ปุ๊บ ประมาณนี้เลย leader stat ไม่ได้ดิ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ ลืม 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 โทษที ลืม โทษที ท่านผู้ชมลืม โอเค กูก็ลากเข้าไปใส่เลย ปุ๊บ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  ลากใส่ดีวะ ใส่ดิ ใส่ โอ้ กูอยากจะบ้าตายกับมึง Control C แม่ง แล้วก็ลบแม่งไปเลย แล้วกูก็มากด Control V ใส่แม่งตรงนี้ แม่งยากเย็น โอเค แล้วก็ให้มันชื่อประมาณนี้ โอเค พอเขียนตรงนี้เสร็จปุ๊บ เว้นมา local อันนี้เราจะเริ่มเข้าสู่หน่วยเงินแล้ว local เอ้ย เดี๋ยวเราเปลี่ยน ขอเปลี่ยน ผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวแปรแป๊บนึงนะ local โอ้ย local wallet แล้วกัน wallet wallet กระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์นั่นเอง wallet โอเค อันนี้ก็เขียนไป local cash เท่ากับ เขียนคล้ายด้านบนเลย instance ขี้เกียจพิมพ์ new dot new ก็เหมือนเดิมเลย เป็นการเพิ่มเข้ามานั่นเอง ส่วนอันนี้เราจะไม่ได้เขียนว่า folder อันนี้เราจะเขียนว่า int value เรามาทำความรู้จักกับ value นี่ดีกว่า ไอ้ int value นี่คืออะไร int value นี่ก็คือจำนวนเต็มนั่นเอง มันก็คือไอ้เจ้าสิ่งนี้ เผื่อบางคนสงสัยไง เดี๋ยวผมเขียน value ไปก่อน มันก็คือไอ้เจ้าพวกนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละตัวให้ฟัง ตัวไหนผมรู้คือผมจะอธิบายแล้วกันนะ นี่เลย bool value นี่คืออะไร bool value มันก็คือ เป็นการ true false value ของมันอ่ะ มันจะคือ true false นั่นเอง มันจะเป็นการเอาไว้กำหนดแบบ ส่วนใหญ่ถ้าที่ผมเคยเห็นเขาใช้นะ มันคือแบบเขาแบบเอาไปใช้กำหนดแบบการซื้อ game pass การเปิดใช้ฮาคงฮาคีอะไรประมาณนี้ สมมติถ้าเราเปิดฮาคีปุ๊บ ไอ้ bool value เนี่ยจะเท่ากับ true ถ้าเราปิดก็เท่ากับ false true ก็เท่ากับจริง false ก็เท่ากับไม่ท้อ false ก็เท่ากับไม่จริง กูละท้อเลย อ่ะ ตัวต่อมานี่คือ big color value อันนี้นี่คือการกำหนดสีของ part นั่นเอง C frame นี้อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนี่ color 3 value อันนี้ก็คือการกำหนดสีของอันนั้นของสิ่งนั้นนั่นเองไอ้ value นี่ก็คือสิ่งที่เราใช้นี่ก็คือ ตัวเลขจำนวนเต็มนั่นเองเราจะไม่มีจุดทศนิยมแต่อย่างใด แต่นี้คล้ายๆกับไอ้นี่เลย แต่อันนี้จะสามารถใส่จุดทศนิยมได้นั่นเองนะครับ ส่วน object value นี่ก็คือ object value ของ object นั่นเอง มันก็จะเป็นคล้ายๆ parent นั่นแหละเนาะ ส่วนนี้เลยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วน string นี่คือเขียนได้ทั้งตัวเลขแล้วก็ชื่อนั่นเองนะครับท่านผู้ชม vector 3ก็คือเวกเตอร์เลยเนาะ เวกเตอร์ 3 หน่วยนั่นเอง ก็ถ้าอยากศึกษาเรื่อง value ก็ไปหาดูกันเอาเอง ไปหาทำกันเอาเองนะโอเค แล้วก็มาต่อกันเลย อันนี้เราก็จะเติมลูกน้ำไป อันนี้เราจะให้มันใส่เนี่ยนะ เราจะให้มันใส่ใน wallet นะจ๊ะ เราจะให้มันใส่ใน wallet นั่นเอง เพราะว่าเรากำหนดตัวแปร PLR มาแล้ว เพราะว่าเราใส่ใน PLR แล้ว พอใส่ใน PLR เสร็จเราก็ต้องให้มันไปใส่ใน wallet ที่จริง ผมลืมบอก ทำไมเราต้อง leader stat ถ้าเราเขียน leader stat มันจะแสดงตรงไอ้แถวตรงแถวตรงเดี๋ยวมันจะแสดงแถวแถวตรงไอ้ที่ตรงคุยเนี่ยตรงไอ้ที่ผมขยับขยับขยับไอ้ลูกโง่ๆนี่อยู่เนี่ยมันจะแสดงแถวๆเนี้ยไอ้ตอนกดแท็บเออนั่นแหละมันจะขึ้นมานั่นแหละนั่นแหละเนาะมาเขียนสคริปต์กันต่อเลย อันนี้แล้วก็ใส่ในโฟลเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมก็ไปแล้วก็ cash dot name เท่ากับนี่คุ้นเคยกันดี ก็เป็นการกำหนดชื่อนั่นเอง ชื่อ cash เท่ากับอะไรก็ cash แค่นี้ ใช่ แล้วก็ลงมาอีก cash dot value value นั่นเอง ก็เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ0ไปอ่ะอันนี้ผมเขียนตัวอย่างให้แล้วกัน เท่ากับ 9,999 ประมาณนี้แล้วกัน นี่ ทีนี้เราจะมาทดสอบลองกดเล่นกันดูเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นโหมดมือถือแล้วกัน มันจะได้ไม่แหลก เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค fit in window ดีกว่าแม่ง โอเค ลองกดเล่นกันเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันจะขึ้นตรงไหน ถ้าเราเขียนสคริปต์นั้นเสร็จแล้ว ถ้าสคริปต์มัน work มันจะมาอยู่ตรงนี้ นี่ ดูใน player ตรงนี้ ปุ๊บ แล้วก็มาดูนี่ ปุ๊บ นี่เห็นไหม มันจะมีโฟลเดอร์ leader stat ถ้าถูกต้องมันจะขึ้นมาตามอย่างนี้เลย มันจะชื่อของโฟลเดอร์มันจะเป็นชื่อตามที่เราตั้งไว้ แล้วก็ข้างใน ก็จะมี cash เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า value ของ cash เนี่ย มันมีเท่าไหร่ มาดูใน property property นี่ก็คือตรงส่วนต่างๆในการตั้งค่าตรงนี้ มันก็ 999 โอเค ก็ stop ไป แต่ถ้าเราเล่นในคอม ก็จะอีกแบบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมขอปิดโหมดโทรศัพท์ และไปเล่นโหมดบนคอม ปุ๊บ อ่ะกด play ไป กด play ไป อ่ะรอ อ้าว อ้าว ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ อย่าบอกนะต้องใช้ตัวพิมพ์เล็กอ่ะ ต้องใช้ตัว L พิมพ์เล็กเหรอ ไม่รู้อ่ะ โอเค ต้องใช้ตัว L ตัวพิมพ์เล็ก หรือเปล่า ต้องใช้ตัว L ตัวพิมพ์เล็กหรือเปล่า ไม่รู้ ลองใหม่ ต้องใช้พิมพ์เล็กห้ามใช้ตัวพิมพ์ใหญ่หรือเปล่า ไม่รู้ โอเค ไม่รู้ เออ ใช่ ห้ามใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ ให้เขียนตัวพิมพ์เล็กให้หมดเลย นี่เลย นี่แล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ 99999 ใช่ไหม 9,999 โอเค มันก็ถูกต้อง สำเนาถูกต้องนั่นเอง อ่ะ ให้เราอยากเขียนตัวใหญ่แล้วกันนะ ก็ส่วนสคริปต์ผมก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน อ่ะ สมมติเราต้องการจะเพิ่ม value เข้าไปก็ copy บรรทัดนี้มาแม่งเลย ขี้เกียจเขียนใหม่ เดี๋ยวบางคนแบบพี่ไม่ใช้ free model free model พ่อของเขียนสคริปต์เองไอ้สัส นี่เลย มาโดนวี มาเปลี่ยนตัวแปรก่อน แต่ตัวแปรมันไปสร้างกับไอ้หานี่ เอาเปลี่ยนตัวแปรใหม่ อันนี้ เราสมมติแล้วกัน เป็น ซอส ไม่ อันนี้ไม่ใช่ค่า stat นะ มันก็คือเราได้ดาบอะไรอยู่นั่นเอง ซอส ปุ๊บ อ่ะ ซอส นี้ เปลี่ยนจาก int value เป็น string value string value นั่นเอง โอเค ก็ชื่อมันเท่ากับ source own ชื่อมันเท่ากับ source own own คืออะไร own ก็คือ owner นั่นเอง owner หรือเจ้าของนั่นเอง อ่ะ value ให้มันเท่ากับอะไร ก็เติมลูกน้ำไปด้วยนะ ถ้าเป็น string value อ่ะ ให้เราให้สมมติ เราได้ดาบคิริโตะมา ผมไม่รู้มันชื่อดาบอะไรนะ คิริโตะ ให้เราลองกดเล่นไป ปุ๊บ ก็จะดูด้านขวา ถ้ามันขึ้นว่าคิริโตะแสดงว่าถูกต้อง เห็นไหม มันก็จะขึ้นว่าคิริโตะ แล้วก็ข้างบนนี่คือ sword own แล้วก็มาดูด้านข้าง มาดูตรงนี้ ดูตรงที่ player ไม่ต้อง add มานะ อันนี้ไม่ใช่รหัสผมนะ อันนี้รหัสทีมงาน ไม่ต้อง add มา นี่เลย cash sword own แล้วก็มาเช็คตรงนี้ว่าถูกต้องตรงตาม stat ที่เราตั้งไว้หรือเปล่า อ้าว เวน หายไปเลย Ctrl Z ไม่ได้ด้วย แต่เอาเป็นว่ามันก็เป็น value มันก็เท่ากับคิริโตะ ก็แสดงว่าถูกต้องนั่นเองนะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้ อ่ะ หรือว่าเราจะยัด value อันนี้เข้ามาเพิ่มอีก อ่ะ สมมุติ อันนี้ copy มาเลย ขี้เกียจเขียนใหม่ อ่ะ ปุ๊บ ประมาณนี้ ปุ๊บ Ctrl V ไป อันนี้เปลี่ยนจาก string value เป็น bool value อันนี้เป็นค่า true false อันนี้ตัวแปรเท่ากับเท่าไหร่ ตัวแปรเท่ากับอะไร ตัวแปรเท่ากับลุงตู่ในที่สุดกูก็ได้ใช้ตัวแปรนี้สักที อย่าหากันท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ต้องแบบโดนหาไปด้วยนะจ๊ะ ตู่ตัวแปรตู่อ่ะ ตัวแปรตู่ ตัวแปรตู่ ตัวแปรตู่โอเค อันนี้เราจะตั้งชื่อมันว่าอะไร ตั้งชื่อว่า ออก ออก ไม่ต้องตัว K ตัวแปรชื่อว่าออก นี่มันโอ๊กอีออก ออก เออเนี่ย เขียนอย่างนี้แหละ eok อ่ะ เราจะให้ value อันนี้เท่ากับอะไร เราจะให้มันเท่ากับ ลุงตู่ออกเท่ากับ true ไม่ มันเท่ากับ false เพราะว่ามันยังไม่ออก7 ปีแล้ว เท่ากับ false เลยนี่ ประมาณนี้ อ่ะ ลองกดเล่น เช็ค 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 เช็คว่ามันเท่ากับ false หรือเปล่า ถ้าเท่ากับ true ถ้าเท่ากับ true ดีใจทั้งประเทศเลยอ่ะ นี่มันก็จะไม่แสดงเป็นตัวเลขมานะ ถ้ามันจะมีข้อจำกัดตรงนี้นะของไอ้ value ตัวนั้นอ่ะ ให้เราถ้าเราอยากเช็คอะให้เรามาดูตรงนี้เว้ย นี่ อ่ะ ชื่อว่าออกใช่ไหม ออก นี่เป็น ถ้าเป็น false มันจะไม่มีติ๊กถูกตรงนี้ ถ้าเป็น true มันก็จะมีติ๊กถูกตรงนี้ ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวปิดก่อน ปึ๊บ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 อ่ะสำหรับวันนี้นะ การสอนเขียน stat สั้นๆ ง่ายๆ คลิปประมาณ10กว่านาทีไอชิบหายกูสอนมานานมากสำหรับวันนี้คลิปก็สั้นๆ ไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้ก็ใครที่อยากเอาสคริปต์ไปใช้ทำหาอะไรก็เรื่องของคุณเลยก็เชิญแต่ผมจะทิ้งสคริปต์ไปในใต้คลิปแล้วกันแต่ผมขอส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปแล้วกัน ไอ้เอ้ยมันไม่ได้ตั้งแต่ตู่แล้วไอ้เวนมึงยาวก็มาทำไมผมขอเปลี่ยนเป็นศูนย์ละกัน ลูกสุลต่านส่งมาเกิดแน่เลยอ่ะก็ประมาณนี้ ก็สามารถเอาไปใช้กันได้นะ ตัวแปรนี่จะเปลี่ยนเป็นตัวแปรอะไรก็ได้ ตัวแปร wallet หรือตัวแปรโฟลเดอร์ ตัวแปรอะไรก็แบบว่าไปนะ ตัวแปรตรงตัวออกก็ได้ไม่ว่าไม่ว่าอ่ะสำหรับวันนี้ก็มาที่ว่าเราต้องแพ้ลานั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอตัวเอาลากันไปก่อนนั่นเอง ถ้าใครอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ ถ้าไหนมันยอดนิยมสุดก็เอามาสอนเลยตอนนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย